สวัสดีครับ ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอมะขามนะครับ โดยที่ผมเนี่ยนายพงษ์ชัยสิทธิมรัตน์ตำแหน่งเกษตรอำเภอมะขามนะครับ ก็ได้ทำงานร่วมกับคุณสุดารัตน์ เพชรภิรมย์นะครับ ก็ได้ประสานกับคุณอ้อเนี่ยที่เรารู้จักกันคุณผลิตเนี่ยครับแล้วในส่วนของมะขามเนี่ย ส่วนของงานที่โดดเด่นที่เราได้ประสานคุณอ้อชัดเจนก็คือเห็นผลชัดเจนก็คือเรื่องของการบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกครับ ในส่วนของมะขามเนี่ยพื้นที่การปลูกทุเรียนเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ ให้ผลผลิตแล้วจำนวน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า ไร่ ในปีที่ผ่านมาปี หกสี่ เนี่ยเกษตรกรเนี่ยรับผลประโยชน์จากโครงการนี้เป็นอย่างสูงครับ เนื่องจากผลไม้ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่มีราคาแพงสุดในประเทศไทยในตอนนี้ครับ แล้วก็ปีนี้การกระจายผลไม้เนี่ยไม่มีปัญหาเลย เนื่องจากทุเรียนเราเนี่ย ได้รับการร่วมมือจากสำนักงานเกษตรจังหวัดโดยคุณอ้อเนี่ยครับได้ทำงานร่วมกับอำเภอมะขาม แล้วก็เกิดผลเห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมก็คือว่า ปริมาณทุเรียนของเมืองจันทร์เนี่ยประมาณเป็นแสนล้านครับก็ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยเลื่อนไหลได้การขายผลไม้ ได้มีการวางแผนว่าถ้าหากเกิดสถานการณ์โควิดจะต้องทำยังไง ก็ทำให้โครงการเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็ขอขอบคุณทางคุณสุดารัตน์เพชรภิรมย์เป็นอย่างสูงที่ได้ให้ความร่วมมือกับสำนักงานเกษตรอำเภอมะขามครับทำให้ปัญหาต่างๆของอำเภอมะขามได้คลี่คลายไปได้อย่างชัดเจนครับเกษตรกรให้การยอมรับสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดครับในส่วนของสำนักงานเกษตรมะขาม ก็ขอขอบคุณคุณสุดารัตน์เพชรภิรมย์ที่ได้ มีโครงการดีๆแบบนี้ครับขอบคุณครับ